ครับสวัสดีครับผมเรกเก้มังวงกิ่งขอยนะครับวันนี้ป้ามาดูการเพาะพันธุ์ กบในกระชังบล็อกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปดีๆไปเรื่อยๆครับเรกเก้มังวงกิ่งขอยนะครับอันดับแรกเราเตรียมกระชังให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมน้ำนะครับ เตรียมน้ำให้พอเหมาะพอดีนะครับ เพื่อได้ปล่อยปอปั้นกบลงไปก่อนนะครับทีเดียว เราก็มีปักบุงปักไรนะครับปักบุง กระใส่ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็พุ่มใจสปริงเกอร์นะครับตัวนี้ ให้ไกลๆ เหมือนว่าฝนตกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยปอปั้น ตัวผู้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ ครับมาดูพอพันธุ์ที่ผมใช้นะครับพอพันธุ์ที่ผมใช้อายุเขาได้ประมาณหนึ่งปีพอดีนะครับ หนึ่งปีพอดีนะครับอ่า อันนี้พอพันธุ์ที่จ่ายไปผสม ในครั้งนี้นะครับอายุเขาหนึ่งปีพอดีนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์นะครับ ครับสำหรับแม่พันธุ์ผมจะจ่ายแม่พันธุ์อายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับเราว่าเขาจะปลอมผสมเดี๋ยวใกล้เขาจะแก่นะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับพอพันธุ์กบเราจะคัดตัวผู้ที่แข็งแรงที่สุดนะครับเราจะดู ว่าเขาแข็งแรงและมีความพร้อมหรือยังนะครับเราจะคัดตัวใหญ่ๆนะครับ เลตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับเอาไปลงบ่ออันดับแรกเลยนะครับ กลับมาดูส่วนตัวเมียนะครับตัวเมียของเราตอนนี้ เรามีอยู่สิบตัวนะครับเราจ่ายหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวตัวเมียสิบตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมได้ปล่อยพอพันธุ์ลงไปก่อนนะครับโปรดธรรมชาติของกบ ตัวผู้จะเป็นตัว เหยียบตัวเมียให้มานะครับให้มาก็เราจะปล่อยตัวผู้ไปก่อนนะครับประมาณสิบถึงสิบห้านาทีให้ก็อยู่ในนี้ก่อนนะครับ ผมจะจ่ายตัวโป้สิบสองตัวนะครับเดี๋ยวตัวเมียผมจะจ่ายสิบตัวนะครับเพื่อให้เขาจับโกเหลือโกกันเองนะครับ ครับเอาเลยครับเนี่ยผมได้ใส่ตัวเมีย ไปสิบตัวนะครับปูสิบสองตัวตัวเมียสิบตัวนะครับเพื่อให้เขาเหลือกูกันนะครับแต่เดี๋ยว ครับเนี่ยปล่อยลงไปเลย เราก็เปิดน้ำไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องให้ลึกมากนะครับน้ำแต่เดี๋ยว ตัวปูมันจะ มันจะกดตัวเมียลงนะครับเดี๋ยวทำให้ อึดอัด นะครับน้ำใส่เดี๋ยวพอดีเราก็เปิดอยู่ปันนี้นะครับเปิดได้อยู่เรื่อยๆนะครับเปิดไปนี้ เดี๋ยวเราก็คอยมาซ่องอีกทีประมาณหนึ่งตุ่มนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาซ่องอีกทีนะครับ ว่าเขาจับกูกันหรือยังนะครับ โอเคนะครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งตุ่มพอดีนะครับเรามาได้ว่าเขากบ กูขี้กูเลยนะครับ อ่านี่หนึ่งคูนะครับ สองคู สามคู สี่คู อาขูแล้วนะครับ หนึ่งตุ่มพอดีนะครับมาดูว่า เขากบกูได้ไหมครับ ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ก็มาดูว่าเขาไข่เยอะไม่เยอะอีกที่ตอนหัวเช้านะครับเราไม่รบกวนกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับเป็นเวลาหัวเช้านะครับ ที่ยกหัวเช้านะครับ มาดูว่าเขาไข่เยอะไหมนะครับ จะได้นะครับ ดูจะได้นะครับจะเป็นก้อน สีดำๆนั้นนะครับ จะเป็นไข่เขาทั้งหมดนะครับ จะได้เลยนะครับ เว้นไหมครับจะเป็นก้อนสีดำๆไม่ได้ว่าเป็นกุ้นๆนั่นนะอ่า จะเป็นไข่เขาทั้งหมดนะครับนั่นแหละ ใช้ได้เลยนะครับ เขาก็ยัง กอบกูนอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ เหมาเข้าออกประมาณสัก ที่แปดแปดโมงเช้านะครับเดี๋ยวก็ของขึ้นนะครับนั่งดูเขาจะมีไข่ ตัวผู้จะดีดไข่ออกมาได้เลยนะครับ ประมาณตีแปดจะเอา หัวครบแม่ครบออกนะครับ โอเคนะครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะครับเดี๋ยวผม จะจับตัวผู้ตัวเมียแยกออกเลยนะครับ พอเดี๋ยว ตัวเมีย ก็จะกินไข่ของตัวเองนะครับ ผมจะจับก็แยกเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เอาตัวผู้ตัวเมียออกมาแล้วนะครับถึงจะเหลือแต่ไข่นะครับ ดูมือไก่เอ็นนะครับเส้นมันตก ตกเล่นนะครับ เยอะอยู่ครับได้อยู่ อ่านะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอาผักบุ้งออกนะครับถึงกับ รอยเขาหยิบสี่ชั่วโมงครับหยิบสี่ชั่วโมงคือพรุ่งนี้นะครับเราก็มาดูอีกทีนะครับ ว่า จะเป็นตัวหรือยังนะครับ จะทิ้งเขาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เขาฝักแล้วเป็นตัวนะครับ หลังจากนี้ผมจะเอาผักบุ้งออกก่อนนะครับ นะครับรอยให้เขาฝักตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ครับหลังจากไก่ฝักตัวไปยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เขาเริ่มเป็นลูกออดแล้วนะครับ ผมจะปล่อยลูกออดให้เขาเป็นธรรมชาติแล้วเขาอ่ากิน เศษเลือดเลือดที่ว่า เป็นฟองไก่ที่เขาฝักตัวออกนะครับประมาณหนึ่งถึงสองวัน ถึงหลังจากนั้นเราให้กินไก่แดง บดละเอียด ตามไปประมาณสี่ถึงห้าวันนะครับ พอเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเราก็ทดลองให้เขากินหาลูกออดได้เลยนะครับ ครับจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเร็กเก้มั่งวงกิ่งขอยด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ